อันนี้ Savannah monitor Savannah monitor มันก็คล้ายๆกับเออตัวเงินตัวทองบ้านเราแต่เป็นของต่างประเทศ ดีนะครับปีนี้ได้เห็นสีขาวนะ ทุกทีไม่เคยมีนะ มันจะมีแต่พวกลายธรรมดา นั่นแหละตามห้องแอร์เขาจะมีแต่ว่าไม่มีขาว
อืม
ปีนี้ยังมีขาวให้เห็น
นานๆค่ะ
อันนี้โคอาติครับคล้ายๆแรคคูนน้องเขาคล้ายๆแรคคูนจมูกจมูกข้างหน้าจะแหลม
อ๋อ
แต่ตัวเขาจะเล็กกว่า
ค่ะ
อันนี้ dormouse ครับผม dormouse pied
ค่ะ โอ้ย
ไซส์นี้แหละ ถ้าเราเลี้ยงอยากให้เชื่องก็คือเป็นไซส์นี้เลย เปิดได้เปิดได้
โอ้ ยจิ๋วจิ๋วอุ้ยอุ้ยกอดนิดนึง โอ้ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงที่ร้านแม่ภาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ bearded dragon ครับ
ค่ะ
จะเป็นไซส์แบบเนสซอรี่อนุบาล
ใจเล็ก
ใช่ไซส์เล็กไซส์เล็ก แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะชอบครับ
โอ้ โห
ถ้าลูกค้าชอบเลี้ยงอนุบาลก็ไซส์นี้เลยจับเล่นได้เชื่องเหมือนกันพวก
ค่ะ
bearded dragon มันเชื่องเชื่องอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะจับได้เลย
อ๋อ เขาจะนิ่งๆเลยนะพี่
นิ่งเลยนิ่งเลยเขาเป็นสัตว์นี้อยู่แล้ว
ค่ะ อุ้ยนิ่งมากเลยอ่ะ
อันนี้ตอนเอามาใหม่ๆก็เล็กๆเลยแต่นี่แม่แม่พาเขาเลี้ยงใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
แล้วสีสันก็มามามาใหม่ๆไม่เป็นสีนี้นะ มันก็ดำ
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยสีออกมา
มันก็สีใช่สีออกมา มันมีหลายสีนะครับ bearded dragon
แล้วถ้าไซส์นี้ราคาเท่าไหร่อะคะพี่นะ
ตัวนี้เหรอตอนนี้เริ่มพันหนึ่งกับพันห้าครับ
ค่ะ
พันหนึ่งจะเป็นตัวเล็กพันห้าจะเป็นตัวใหญ่
อ่า อ๋อ มีเข้ามาตลอดนะพี่
มีเรื่อยๆ bearded dragon มีเรื่อยๆครับเพราะว่าเขาพอได้แล้ว
ค่ะ
กินอะไรนะครับ
แล้วแต่กินแมลงกินผัก กินหนอนนก
ค่ะ
เพราะพวกไส้เดือนตัวเล็กๆอะครับ
ค่ะ
อืม โมเดลโมเดลเรียกลูกค้าเข้าร้านใช่
โมเดลที่เหมือนจริง เธอ
เข้าร้านแม่พาต้องมีสามตัว ต้องมีซ้อน
เธอเธอ
ซ้อนสามไม่
อันนี้ของจริงนะเนี่ยทำไมจะนิ่งกันขนาดนั้นล่ะคะ
ของจริงของจริงครับของจริง อันนี้ก็ขายอันนี้ก็ขายครับ
เมื่อยหน้าไหมลูก เมื่อยหน้าไหมก้มก้มลงหน่อยก็ได้นะคะเนี่ย
อืม
อายุเท่าไหร่พี่ไซส์เนี้ย
ตัวนี้มีปีหนึ่งสองปี แล้วก็ไม่ยังไม่ถึงปี มีหลายมีหลายไซส์ครับผม
โห ค่ะ นี่ข้างล่างอีกเยอะเลยอ่ะ
อืม แล้วแต่ลูกค้าชอบ
ค่ะ โห แล้วราคาไซส์นี้แล้วคะพี่
ราคาเริ่มตั้งแต่หนึ่งพันบาทจนถึงพันห้า
ค่ะ
วันนี้ให้ถึงพันห้าราคาที่จะบอกจะแตกต่างกับไซส์เล็กใช่เพราะไซส์เล็กมันจะแบบสีเข้มไงจะเป็นพวก
อ้าว เหมือนกับไซส์เล็กเลย อ๋อ
red สีเข้มแต่ว่าพวกนี้จะเป็นพวกลูกผสม
ค่ะ อ๋อ
สีเหลืองสีส้มสีอะไรสีจะไม่จัดเหมือนตู้แรก
ค่ะ
นั่นแหละ อันนี้ Savannah monitor Savannah monitor มันก็คล้ายๆกับเออตัวเงินตัวทองบ้านเราแต่เป็นของต่างประเทศ พวกนี้ยังเพาะเพาะในบ้านเราไม่ได้
อ๋อ
ได้แต่ไข่ แต่ไม่เป็นตัวต้องนำเข้าอย่างเดียวครับ
เขาจะตัวใหญ่กว่านี้ไหม
ใหญ่ๆประมาณ น้องเอ่อตัวเงินตัวทองบ้านเราแต่ว่าจะเล็กกว่าหน่อยเล็กกว่าหน่อย
อ๋อ อ๋อ แนวนั้นเลยเหรอคะพี่
แนวนั้นเลยครับแนวนั้น
โห
พวกนี้ก็กินพวกแมลงกินเนื้อ กินเก็บแช่หนูแช่
ค่ะ
นะ
แล้วราคายังไงอะพี่นัทตอนนี้
ตัวนี้เหรอตัวนี้พันห้าครับผม
พันห้า
ตอนแรกพันแปดแหละแต่ว่ามันเหลือน้อยแล้วก็เลยลดราคาให้ลูกค้าต่ำลงหน่อยให้เหลือตัวละพันห้า
ค่ะ อ๋อตอนแรกมีเข้ามาเยอะกว่านี้ใช่ไหม
สามสิบสี่สิบตัว
อ๋อ ตอนนี้เหลือแค่นี้นะ
เหลือแค่นี้หมดแล้ว
ค่ะ
อันนี้โคอาติครับคล้ายๆแรคคูนน้องเขาคล้ายๆแรคคูนจมูกจมูกข้างหน้าจะแหลม
ค่ะ อ๋อ
แต่ตัวเขาจะเล็กกว่า
ค่ะ ค่ะ
เล็กกว่าแรคคูนแต่ความซนเหมือนกันครับ
อ๋อกำลังกินกล้วย
ใช่
ค่ะ
อาหาร
ค่ะ อายุเท่าไหร่อะพี่เนี่ย
ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้ยังไม่ถึงสองเดือนประมาณเดือนกว่าเองเดือนกว่าเดือนกว่า
อ๋อ เดือนกว่า ตรงจมูกเขาจะแหลมๆนะพี่นะโอ
แหลมแหลมครับบางคนก็เข้าใจผิดเขานึกว่าตัวชะมดหรืออะไรไม่ใช่โคอาติมันเป็นสัตว์นำเข้า
้ ค่ะ ค่ะ อันนี้ยังเพาะไม่ได้ใช่ไหมบ้านเรานำเข้าอย่างเดียวเลย
ยังพอไม่ได้ยังพอไม่ได้นำเข้าอย่างเดียวครับ
ค่ะ
อันนี้ขายอยู่ตัวละห้าหมื่น
ตัวละห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เขาจะมีมาทั้งปีไหมพี่หรือว่าเป็นช่วง
เออมันก็มีหลงหลงมามั่งจะบอกไม่ได้ว่ามันจะมีเรื่อยๆหรือไง
อ่า ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับ
กำลังกินกล้วยเลยนะ
ซนนะซนขี้เล่นด้วยซนขี้เล่น
อ่า ตอนนี้กินอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ตอนนี้ได้เวลาเขากินไง
อ่า
อาหารการกินก็พวกอาหารอาหารเม็ดแล้วก็กล้วยแล้วก็แอปเปิลผลไม้อะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับเขาชอบ แล้วก็
โอ้ยทำไมเหมือนปากเขายาวๆ แล้วเวลาเขากินจะ
ปากยาวบางคนเขานึกว่าเหมือนตัวตัวเออกินมดไม่ใช่นะ
อ่า <laughs> ค่ะ
โคอาติ อืมนั่นแหละ
ราคาเท่าไหร่นะพี่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะเพศผู้เพศเมียราคาเขาจะต่างกันไหม
ครับผม ราคาราคาเดียวกันเลยใช่ราคาเดียวกันเลย
เดียวกันนะคะ กำลังกินอย่างเดียวเลยตอนนี้
ใช่ตอนนี้ยังไม่สนใจก็คือสนใจอย่างเดียวก็คือการกิน
ค่ะ
ใครจะถ่ายถ่ายเลยถ่ายตามสบาย
<laughs> กินโชว์ค่ะ
กินโชว์กินโชว์
รูปสวยด้วยครับ
ค่ะ
อืมกินโชว์ให้เห็นเลยเห็นเปล่าว่าเขากินเก่งน้องกินเก่งนะอะไรเงี้ย
<laughs>
อันนี้หนูฮิปโปครับผมสีก็ไม่มีหลายสีสีลูกวัวสีด่าง
ค่ะ
สีขาวล้วน
กำลังสวยๆเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ให้ลูกให้ลูกค้ามาเลือกชมเลย
อายุเท่าไหร่เนี่ยไซส์นี้
ตอนนี้เหรอเดือนเดือนกว่าเดือนกว่า
โอ้ไซส์นี้ก็กำลังน่ารักเลยเนาะมีให้เลือกเยอะเลยนะวันนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
ตัวนี้พันห้าครับผม
พันห้านะ
ใช่ตัวละพันห้าทุกตัวเลย
ค่ะ
จับเล่นได้เหมือนกันนะไม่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 ดุ
กำลังสวยๆเลยนะ ค่ะ
หนูฮิปโปแต่ไม่แช่น้ำนะเขาชื่อเขาเป็นชื่อว่าหนูฮิปโป
ค่ะ
สกินเนอร์พิก เท่าไหร่บางคนเข้าใจผิดไงว่าเฮ้ยหนูฮิปโปต้องจับไปแช่น้ำ
อ๋อ <laughs> แช่ทำไมอะพี่
ไม่ใช่ เขาคิดว่าเหมือนฮิปโปไง
อ๋อ อ๋อเขากิน
ลูกค้ามาถามนะลูกค้ามาถามอยู่ว่าหนูฮิปโปต้องเอาไปลงน้ำไหมต้องแช่น้ำบอกไม่ใช่เขาเรียกว่าชื่อหนูฮิปโป
อ๋อ เขา เขาไม่ใช่ฮิปโป
ใช
เขาคือหนู่ฮิปโป
ใช่
อ๋อเพราะฮิปโปอยู่ในน้ำไง
ใช่ใช่ใช่เขาเขาก็เลยบอกว่าฮิปโปอยู่ในน้ำหรือเปล่าครับ
อ๋อ
อันนี้ก็อีกสีอีกอีกสีหนึ่งครับหนูฮิปโป
ค่ะ
อืม
สีดำเหรอคะพี่หรือ
สีดำเป็นด่างเป็นแบบด่างๆเลอะๆหน่อยตัวไซส์นี้ก็อยู่ตัวละพันสองครับ
ค่ะ อ่ะถ้าสีนี้จะแพงกว่า
พันสองถูกกว่าพันสองอันนั้นพันห้า
อ๋อพันสองพันห้าอ๋อ
สีขาวพันห้าอันนี้พันสอง
ค่ะ
แต่ว่าคนคนนิยม
แล้วแต่คนชอบไงบางคนก็ชอบสีดำบางคนก็ชอบสีขาว
ค่ะ แต่ก็เข้ามาตลอดนะพี่เนาะ
เข้ามาเข้ามาฮิปโปพอได้ไงพอง่ายเขาก็เลยเอามาเอามาเรื่อยๆแต่เราตามกระแสด้วยบางทีก็แป๊บเดียวก็ขายหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า
นั่นแหละ บางคนก็ไปโชว์ร้านอาหารบางคนก็ไปโชว์คาเฟ่อะไรเงี้ยครับเป็นสัตว์แปลก
ค่ะ
แล้วน้องก็เลี้ยงเลี้ยงง่าย
ค่ะ
กินอาหารเม็ดหญ้าขนหญ้าแห้ง อันนี้แมวสฟิงค์ครับ
ค่ะ
สฟิงค์อยู่ประมาณไซส์สองเดือน
<laughs> ค่ะ สองเดือนนะคะนี่
ตัวผู้
ค่ะ
ตอนนี้ราคาเซลล์
ทั้งคู่เลยเหรอ
ตัวผู้ทั้งคู่เลย มันมีสามตัว
ค่ะ
ตัวผู้หมดเลย ชุดนี้เซลล์เหลือตัวละหมื่น
อ๋อ ตัวละหมื่น
ตัวผู้หมื่นหนึ่งตัวผู้ตัวละหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ตัวเมียหมื่นห้าแต่ตอนนี้ตัวเมียไม่มี
อ่า
ก็เลยเซลล์ตัวผู้ให้เหลือตัวละหมื่น
ค่ะ
ไซส์นี้ไซส์สองเดือนครับผม
ค่ะ
พวกนี้ก็สำหรับคนที่แบบว่าแพ้ผิวไอ้แพ้ขน
ค่ะ
แพ้ขนพวกละอองสัตว์อะไรเงี้ยครับ ก็เอาแบบพวกนี้ไปเลี้ยงได้ พวกนี้ก็ดูแลเรื่องผิวผิวหนัง ระวังเรื่องยุง
ค่ะ
นั่นแหละครับ ประจบเก่งพวกเนี้ย
อ่า
พันธุ์นี้ประจบเก่ง
ค่ะ ขี้อ้อนเหรอคะพี่
ชาออซอใช่ขี้อ้อนรักเจ้าของ
ค่ะ
อันนี้มาโมเสสครับผม ตอนนี้ไซส์นี้สองเดือน
ค่ะ น่ารัก
อืม มองกล้องหน่อยลูกมา
หางกล้องมาหางกล้องมาเออ
เอาเร็ว
แล้วราคายังไงคะพี่
สามหมื่นห้ากับสี่หมื่นครับผม
จะออกอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย <laughs> ติดมือแล้วไง
ใช่ พอให้ออกมาก็ใช่พอให้ออกมาก็จะนี่จะเข้ากรง
จะออกอย่างเดียวเลย ค่ะ อ่า นี่ไงอ่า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 เออดูดิโอ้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 
อืมอ่ะอ่ะ เอาให้พอใจอ่ะ อ๋อชอบให้เกาใช่
ขี้อ้อน ดูสิ น่ารักอ่ะ
เนี่ยลูกค้าซื้อไปเลี้ยงได้เลยไซส์เนี้ยกำลังแบบติดคนเลย
<laughs> ค่ะแล้วเพศผู้กับเพศเมียราคาเขาจะต่างไหมพี่
อืมน่า ตัวผู้สามหมื่นห้า
ค่ะ
ตัวเมียสี่หมื่น
ค่ะ
ตัวนี้หูขาว พันหูขาวนะ
มีหูขาวกับห
แล้วโต หูขาว
ู
หูขาวอย่างเดียวไม่มีหูดำ
อ๋อ
อันนี้ meerkat ลูก meerkat ครับ
ค่ะ
มีไซส์เดือนกว่ากับสองเดือน
ค่ะ <laughs> กำลังโซนแล้วไซส์นี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
นั่นแหละครับ ตัวละหมื่นทุกตัวเลย ตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกันตัวละหมื่นมันก็อาจจะมีช่วงนึงอาจจะว่าขาดตลาดหรือว่าลูกค้าจีนสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละหมื่นทุกตัว
ตัวละหนึ่งหมื่น
ใช่ อันนี้ลูก fennec fox
ค่ะ
ตอนนี้มีสามตัว
ลูกจิ๋วเลยอ่ะ
สามตัว ลูกจิ๋วไซส์เนี้ยแหละ ถ้าเราเลี้ยงอยากให้เชื่อก็คือเป็นไซส์นี้เลย เปิดได้เปิดได้
โอ้ ยจิ๋วจิ๋วอุ้ยอุ้ยเปิดนิดนึง โอ้ อายุเท่าไหร่อ่ะพี่
ไซส์นี้เหรอเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งครับ ได้เดือนหนึ่ง
โอ้ยกำลังน่ารักเลยเนาะไซส์นี้
ใช่กำลังซนนะครับ
กำลังซน
เดือนหนึ่งเดือนกว่าครับ
ค่ะ โอ้ คันฟันเหรอลูกฮะ อยากแทะเหรอ
ถ้าอาบน้ำจะน่ารักกว่านี้แต่ว่านี่ปล่อยมอมก่อนใช่ไม่ได้อาบน้ำ
ค่ะวันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะ โอ้ยยังไม่ได้แต่งสวยแต่งหล่อเลยวันนี้รีบมาถ่ายก่อน <laughs> ค่ะ
อืม เดี๋ยวรอลูกรอลูกค้ามาเอาแล้วก็ค่อยอาบน้ำ
อันนี้มีคนจองแล้วด้วย
มีคนเอาหมดแล้ว เจ้าเดิมน่ะ
อ๋อ
สามตัวเลยสามตัวเลย
นี่นี่มาสามนี่ไปหมดเลยเหรอพี่
หมดเลยครับหมดเลยครับอืม
ค่ะแล้วตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวละหกหมื่นห้าทุกตัวเลย
หกหมื่นห้าทุกตัว
หกหมื่นห้าทุกตัวผู้เมียราคา
เพศผู้เพศเมียราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเลยหกหมื่นห้า
ค่ะ โอ้ยดูสิกำลังน่ารักเลยเนาะไซส์นี้เนาะ
ไม่ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่ไซส์นี้มันก็เหมือนเหมือนกับเราเลี้ยงเชียวว่าตัวหนึ่งอ่ะเขาจะวิ่งตามอะไรเลย
ค่ะ อ๋อ ดูสิกำลังซนกำลังน่ารัก
ฝึกได้เหมือนหมาแต่ว่าอาหารการกินอาจจะว่าไม่เหมือนไม่เหมือนหมาบ้านหน่อย
ค่ะค่ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวดีเนี่ย <laughs> กำลังน่ารักกันเลยนะพี่ มีเข้ามาตลอดไหมเนี่ยตอนนี้
มีเข้ามาไหมนั่นมันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้มีบ่อยๆเหมือนเจ้าเมียแคท
ค่ะ ก็อาจจะนานๆมาที
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ถูกจองแล้วด้วย
ใช่ถูกจองแล้วจองหมดเลยสามตัวเลย
ค่ะ
มีลูกค้าอยากได้ไซส์นี้มันขี้เล่นไง
ค่ะ
เขาจะเล่นเขาจะอะไรแบบ อันนี้ dormouse dormouse pied แต่ว่าเขาจะอ้วนหน่อย
อ้วนมากเลย
ใช่ใช่พวกนี้สมบูรณ์
น่ารักอ่ะค่ะ วันนี้อ้วนทั้งสี่เลยนะพี่
อ้วนทั้งสี่ตัวเลยเป็น pied
เป็นพายด้วยเนาะแล้วอ้วนทั้งสี่เลยอ่ะกำลังนอนค่ะ
ใช่ใช่
หลับเลย บางตัวก็เริ่มตื่นแล้วโดนแกล้ง
ใช่ มี pied มี white แล้วก็มีแต้มหน่อยแต้มหน่อยๆแล้วแต่ลูกค้าชอบ
ค่ะ แล้วราคาล่ะคะพี่เนี่ย
เริ่มตั้งแต่ตัวละสามพันอยู่ที่สี
อ๋อ ค่ะ
สามพันสี่พันห้าพันแล้วแต่
โอ้อ้วนมากเลยอ่ะ
มันมันเป็นอีกพันหนึ่งของดอร์เม้าส์เหรอ
พันเดียวกันครับแต่ว่าเขากินกินอ้วนสมบูรณ์ไงบางคนลูกค้าชอบบอกว่าอ้วนๆน่ารักน่ารักบางคนก็ชอบแบบไม่ไม่ให้อ้วนก็แบบผสมพันธุ์ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะผอมลงหน่อย
อ่า ค่ะ ไปแล้ว เข้าไปนอนไปแล้วถึงเวลานอนแล้ว
ใช่พวกนี้เขากินแล้วก็นอนกึ่งหนูกึ่งกระรอกครับ
เขาจะนอนกลางวันไหมพี่หรือว่า
ส่วนมากกินนอนเราบอกไม่ได้ใช่กินนอนกินนอน
กินนอนอย่างเดียวเฉยๆ ค่ะ อ้วนมากเลยอ่ะ
อันนี้บูธเบบี้ครับตัวเล็ก
ค่ะ เขาลืมตาใช่ไหมเนี่ย จะมืดๆนิดนึง
ใช่
เพราะเขาจะไปอยู่ในข้างใน
ตัวนี้ตัวละตัวละสี่หมื่น อันนี้ไซส์สี่หมื่น
ตัวละเท่าไหร่นะ สี่หมื่น
ใช่ครับ
เขามีสองนะพี่
อะไรนะครับ
เขามีสองตัวนะ
สองตัวสองตัวตัวละตัวละผู้เมียผู้เมีย
เป็น ผู้เมีย
ใช่ครับ
ค่ะ
เต็มที่ได้เต็มที่ได้เปิดได้แต่ว่าระวังวิ่งสวนแค่นั้นอ่ะ
ราคาเดียวกันไหม
เนี่ยเอาแบบ
อ๋อ ค่ะเขา
อืม
หลับหลับอ่ะ นี
เป็นสั่ตว์กลางคืน
ค่ะพูดกำลังน่ารักเลยนะ
เขาจะคล้ายๆนางอายนะแต่ว่าไม่ใช่นะ
ค่ะ
บางคนชอบเข้าใจผิด
อันนี้แคะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มันจะมีบูธเล็กกับบูธใหญ่บูธยักษ์น่านั่นแหละ
อ่า อ่านี่แคะก็จะตัวเล็กหน่อยนะคะเนี่ย
เช้ามาไม่ค่อยเห็นตัวหรอกถ้าธรรมชาติเขาอยู่ในโพรงอยู่ในที่มืดจะเห็นก็เห็นกลางคืน
ค่ะ ค่ะ จะหลับอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอเขาตื่นลืมตานี่โตแบวเชียว
ชิปมังขาวสีขาว
ค่ะ ชิปมังเผือก
ชิปมังชิปชิปมังเผือก
ค่ะ เป็นขาวตาแดงเลยนะพี่
ขาวตาแดงหรือไม่ก็เรียกว่าอะมิโนขาวตาแดง
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็นำเข้าเหมือนกัน
อายุประมาณเท่าไหร่อะพี่อันเนี้ย
ตัวนี้เหรอตัวนี้ประมาณสามเดือนสี่เดือน
สามถึงสี่เดือน
ใช่ชุดนี้จะใหญ่กว่าชุดก่อนหน้านี้ที่มาถ่ายระวังน้องแทะกล้อง
แทะละ <laughs> ยื่นออกมาแทะแล้วตอนเนี้ย
อืม
อ่า
พวกนี้ก็พวกคาเฟ่คาเฟ่จะเอาไปโชว์เอาไปอะไรเงี้ยครับออกงานมั่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า ราคาเป็นไงพี่
ปีนี้ดีนะตัวละสองหมื่น
ตัวละสองหมื่นค่ะ
ตัวละสองหมื่น ดีนะครับปีนี้ได้เห็นสีขาวนะทุกทีไม่เคยมีนะมันจะมีแต่พวกลายธรรมดา นั่นแหละตามห้องแอร์เขาจะมีแต่ว่าไม่มีขาวปีนี้ยังมีขาวให้เห็น
อืม นานๆ ถึงจะได้ทีนะคะสีขาว
ใช่ สีขาว
ค่ะ
ตัวนี้แบบพวกคนเพาะเขาจะ เหมือนกับว่าจะดันแบบพวกสัตว์สัตว์ขาวออกให้เยอะๆ
อ่า
ผสมพันธุ์หรืออะไรให้ออกให้เยอะๆ
อ๋อสีขาวจะราคาดีกว่าไหมพี่
อืม สีขาวดีกว่าไหมมันก็ส่วนมากถ้าเป็นพวกเผือกพวกอะไรมันก็จะดีกว่านะ
อ่าราคา
พวกขาวพวกอะไร
ปกติเขาจะมีกี่สีนะพี่ที่เคยมีมา
สองสีธรรมดาชิปมังก็เป็นลายแล้วก็สีขาวแค่นั้นอ่ะ
อ่า ถ้าธรรมดานี่ราคาประมาณสักเท่าไหร่พี่
ธรรมดาเหรอพันกว่าบาทพันใช่พันสองพันแล้วแต่
พันกว่าบาทนะ อ๋อ ก็ต่างกันเยอะเหมือนกัน
ไหนหน่อยเขาว่าจะเพาะเหมือนกับ dormouse อ่ะออกเป็นด่างพวกอะไรอ่ะ เพราะคนไทยก็ชอบนี่อยู่แล้ว
อ่าพอมาเป็นสีอย่างนี้ก็
ผสมยีนออกมาใช่แต่ถ้าเป็นด่างก็น่าจะแพงกว่าเออสีขาวนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผสมได้นะ
ค่ะ
เออถ้าผสมได้ก็น่าจะแพงกว่า
อ่า
อืม
กำลังซนเลยนะพี่เนี่ย
ใช่
<laughs> ไปแล้วค่ะไปทั่วเลย
กระรอกอ่ะพวกตระกูลกระรอกพวกอะไรเงี้ยมันก็จะซนอยู่แล้ว
ค่ะซนค่ะนะคะเริ่มหากล้องแล้วค่ะ
อืม อันนี้ลูกแรคคูนครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็คนจีนก็เอาแล้วเหมือนกันแต่ว่าจองแล้วครับสองตัวตัวผู้ตัวเมียตัวละสามหมื่นห้า
อ้าวจองแล้ว ค่ะ คนจีนจองนี่หมายถึงว่าเขาอยู่ในไทยหรือว่า
เขาอยู่ในไทยขาประจำอยู่ในไทยแล้วเขาก็จะไปขายใช่ใช่ใช่
อ๋อเขาก็อยู่ในไทยแล้วเขาชอบเลี้ยง ค่ะ นึกว่าเอาส่งจีน
ทีเขาก็เขาก็เอาไปเลี้ยงมั่งแล้วก็ไปขายต่อ
อ่าค่ะ
มั่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วราคายังไงอะพี่เนี่ย
ตัวละสามหมื่นห้า
ตัวละนี่ไงมาแล้วค่ะ
อืม
อันนี้เปิดไม่ได้นะคะเนี่ย
มันก็เชื่องมันก็เชื่องระดับหนึ่งแหละแต่ว่า
ค่ะ
เราไม่ค่อยได้เล่นกับเขาไงแต่ว่า
ค่ะ
คนเลี้ยงอ่ะเลี้ยงเล่นได้เอามือเข้าไปเล่นอะไรได้แต่เขาก็เริ่มแบบซนเริ่มงับเริ่มอะไรแต่งับไม่เข้าหรอกแต่เขาจะเล่นแรงหน่อย
ค่ะ
อืม
แล้วในนี้เป็นเพศผู้หรือเพศเมียพี่
ผู้กับเมียคู่กัน
ผู้กับเมียคู่กัน
ใช่ครับอันนี้สีสีธรรมดา
แล้วราคาเขาจะต่างกันไหมพี่ ผู้กับเมีย
ไม่ราคาเดียวกันเลยบางอย่างก็อันไหนที่ราคาเดียวกันก็ราคาเดียวกันเลยให้ราคาเดียวกัน
อ่าแล้ว อันนี้ปล่อยไปเท่าไหร่นะพี่
ตัวละสามหมื่นห้า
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 ค่ะ
อันนี้หนูเจอบัวครับผม
ค่ะ
เขาก็เรียกหนูจิงโจ้เขาจะกระโดด เจอบัวตัวละสองพัน
ค่ะ
ตอนนี้เหรอสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนมันมีหลายไซส์ปนกันอยู่
ค่ะ แล้วราคาล่ะคะพี่
ตัวละสองพันกับถึงสองพันห้า กินผักแล้วก็อาหารเม็ด
อ่า
นั่นแหละกินแล้วก็นอน
ค่ะ
ส่วนมาก
กินกับนอนอุ้ยกำลังกิน
ใช่เป็นหนูเป็นหนูทะเลทราย
ค่ะ โดดดึงดึงได้ไหม
ใช่ใช่โดดได้แต่ถ้าลูกค้าจะเลี้ยงก็คือต้องเป็นแบบพื้นพื้นเรียบหรือพื้นแบบพื้นหญ้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นลูกกรงไม่ได้
โหกินอย่างเดียวเลยตอนนี้กินผักค่ะ
ใช่กินให้ดูเขาตัวเขากินเสร็จเขาก็จะนอน
อ่า
อยู่เป็นฝูงอยู่เป็นหมู่คณะ
ค่ะกินกับนอนไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ ครับ
<laughs> อันนี้เปิดตู้ถ่ายกัน กินโชว์เลย
เชื่องได้ครับเชื่องได้มันก็ไม่ได้ดุอะไรนะครับก็เอามือไปแตะเขาได้แตะตัวแตะน้องได้เลย
อ่า
อันนี้ซูกาต้าครับก็ชุดชุดก่อนหน้านี้แหละสองตัวที่เรามาถ่าย
ค่ะ อ๋อ ใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ใช่เล่นได้จับได้รูปได้
กำลังกินโชว์เลยตอนเนี้ย่เท่าไหร่นะ
ใช
เท่าไหร่นะ ปล่อยเท่าไหร่นะ
ตัวนี้เหรอตัวนี้อยู่ตอนเกือบหมื่นห้าเหลือตัวสุดท้ายหมื่นห้า
อ๋อตัวที่แล้วไป
ตัวที่เราไปแล้วตัวละสองหมื่นห้า
อ๋อ อันนี้หมื่นห้า
ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้
ตัวเมียแพงกว่า
ตัวเมียแพงกว่าอยู่แล้วตัวเมียเขาเขาซื้อตัวเมียไปเพราะว่านี่เอาไปไข่ได้เลยผสมได้เลย
อ๋อ มีมีลูกได้ไข่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่วัยรุ่นมาซื้อไปเอาไปเอาไป
เอาเหรอ
เลี้ยงต่างจังหวัดเลย
โห
นั่นแหละ
วัยรุ่นเลี้ยงเต่าเลยสร้างรายได้นะ
ใช่ใช่
อ่า
ก็เหมือนเขาขี้เกียจเลี้ยงเล็กไงเขาก็เอาใหญ่ไปเลยใหญ่ไปเขาก็ได้ลูกเลยได้ไข่เลยเอาตัวผู้มาก็ได้เลยเพราะตัวผู้มันถ่ายง่ายกว่าตัวเมีย
อ๋อ โห นี่คอกเดียวคิดว่าคืนทุนไหม
คือนะแต่ก็ต้องดูดูเชื้อตัวผู้ด้วยว่าเชื้อตัวผู้เขาเชื้อดีเปล่าบางทีว่าอายุอายุยังน้อยเขาก็อาจจะจ่ายมาจ่ายไข่ได้น้อย
คืนนะ อ่า อ๋อ
หรือไม่ก็เขาก็อาจจะว่าไข่ไข่ที่ออกมาอาจจะเชื้อได้เชื้อไม่หมดทุกใบ
อ๋อ
อ่า
เลี้ยงเต่าก็สร้างรายได้ได้ด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะ
ก็อยู่ที่ช่วงด้วยถ้าช่วงแบบเต่าขาดตลาดอะไรเงี้ยก็ได้นะได้ตลอด
ค่ะ อ่า ค่ะ วันนี้ไซส์เล็กแม่ของแม่หมดเลยเนาะ
อยู่ที่ใจรักด้วย ไซส์เล็กไม่มีหมดหมดหมดไซส์เล็กตอนนี้ไม่มีด้วยมีก็มีประมาณไซส์ไซส์ห้านิ้วไปแล้วใหญ่ไปแล้วแต่ก็หมดไปแล้วครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ร้านแม่พาก็เปิดทุกวันนะคะพี่นัท
เปิดทุกวันเปิดทุกวันครับเปิดทุกวันเปิดทุกวันเลย
ค่ะเปิดทุกวันวันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะ
ไม่หยุดครับหยุดนักขัตฤกษ์ ก็ไม่ไม่หยุดครับมาได้เลย
ค่ะก็เปิดทุกวัน
สิบโมงสิบโมงมาได้เลย
ค่ะสิบโมงถึงกี่โมงพี่
สิบโมงถึงสองทุ่ม
ถึงสองทุ่ม
สองทุ่ม แต่ร้านนี้ลูกค้าชอบมาตอนโพเพ โพเพขายดี
<laughs>
อันนี้ sugar glider ครับ อันนี้สี normal normal เริ่มแต่ตัวละห้าร้อยตัวผู้ตัวละห้าร้อยตัวเมียตัวละหกร้อยอยู่ที่ลูกค้าชอบ
ค่ะ ค่ะ
มีหลายสีใช่ครับ
มีหลายสีนะ
มี normal มีโมซาอิ
ถ้าโมไซอิราคาประมาณเท่าไหร่
มี โมซาอิเริ่มพันเอ่อโมซาอินะต้องอยู่ที่สีด้วยว่าถ้าออกขาวเยอะ
ค่ะ
ก็อยู่ราคาเริ่มต้นพันหนึ่งพันหนึ่งถึงสองพันครับผม
อ่า ค่ะ
ตอนนี้ราคาจับต้องได้ลูกค้าลูกค้าจับต้องได้
ค่ะ
แล้วก็ขาวล้วน
มีเยอะ
แล้วก็ two patch มีหลายสี
ค่ะ
เป็น leucistic
ค่ะ
ตัวผู้ตัวละแปดร้อยตัวเมียพันหนึ่ง
โอ้แบ๊วมากเลยตัวนู้นน่ะเห็นไหมตา <laughs> โอ้
นั่นแหละ
มีตลอดนะพี่
มีตลอดครับมีตลอด
ไม่ขาดเลยนะ
sugar ไม่มีไม่ขาดครับ two patch กับเอ่อ cremino ตาแดง
อ้วนเลยอ่ะ
สวย อันนี้มีคู่หนึ่ง
ค่ะ โอ้ อันนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้สองพันตัวละสองพัน
ตัวละสองพัน
ใช่ครับผม
ค่ะ เหลือสองตัวเหรอพี่
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
ค่ะ นี่
ของสวยมีน้อย
ของสวยมีน้อย
<laughs>
<laughs> เสียงเสียงเสียง
sugar ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว คือต้องกันต้องขู่
ค่ะ ค่ะ <laughs> เสียงจะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ มาทีไรก็ไม่ขาดเลยนะนี่ค่ะ
ไม่ขาด แอนธรรมดาไม่มีโดบิตะชิซุกะนะ
<laughs> โอ้ย อารมณ์ดี
ไม่ต้องแบบนี้ลูกค้าชอบนะ ถ้าเวลาเราพูดแบบพูดทำตบคำลูกค้าก็เฉยๆ แต่ถ้าเราเล่นๆอย่างเงี้ยเออลูกค้าก็ มาเรื่อยๆ
อ๋อ
ใช่หลายสีครับ
อันนี้เท่าไหร่พี่ราคา
ร้อยหนึ่งเท่ากันเลยสามตู้
หนึ่งร้อย
ตัวละร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าสามตู้ร้อย
ค่ะ <laughs> ยกไปทั้งสามตู้เลยหนึ่งร้อย
ใช่ อืม
<laughs> นี
มีพันเล็ก
่
พันเล็กก็จะเป็น robo robo pied robo ธรรมดา
สวย สวยอ่ะ
ใช่อันนี้ robo pied
ค่ะ เท่าไหร่โลโบพาย
pied น่าจะร้อยห้าสิบนะ แล้วธรรมดาร้อยหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ เนี่ยร้อยห้าสิบนี่ธรรมดาอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ธรรมดา
หนึ่งร้อย
ธรรมดาแต่เอาไปเลี้ยงไม่ธรรมดานะ
ทำไมอ่ะ
มันวิ่งเร็ว
<laughs>
ระบบ สามจี กับ สี่จี แล้วก็ ห้าจี อ่ะ
น่ารักอ่ะ
<laughs> มันจะเร็วมันจะเร็วไม่ใช่
ดูดิ ค่ะดูดิ
สำหรับ ถ้าถ้าเด็กเอาไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ระวังหน่อยก็คือน้องเขาจะเร็ว
โหจะจับทันไหมเนี่ย
แต่เป็นพวก
ค่ะ
robo นะ แต่ถ้าเป็นพวกแฮมสเตอร์แคระจะช้า
เนี่ย
จะจับได้เขาจะช้าช้าครับช้าอันนี้ช้า
อันนี้ช้าเหรอ แต่เขาตาแดงเนอะพี่
ไม่ดุไม่ดุบางคนลูกค้าเข้าใจผิดไงว่าตาแดงจะดุจะกัดไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ
ตัวละร้อยอ่าใช่
เอาตัวละหนึ่งร้อยค่ะ
ตอนนี้ขอขึ้นราคาเพราะว่าหนูขาดตลาด
ค่ะ อ๋อ
ทุกทีละแปดสิบบาท
พี่คะในในทรายนี่คืออะไรนะ เอาไว้ทำอะไรนะ
คุกให้เขาขนเขาไม่เขาเรียบ
อ๋อ
ใช่
ถ้าเขามาคุกอยู่ในทรายนี้ขนเขาจะสวยจะเรียบเงี้ยเหรอ
ขนเขาจะเรียบเขาจะไม่เหนียว
อ๋อเหมือนเหมือนเขาเหมือนเหมือนเราหวีผมมาเนี่ยเหรอ
อืมนั่นแหละเขาเรียกว่าทรายอาบน้ำไง ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ทรายอาบน้ำหนูเขาจะเรียกว่าทรายอาบน้ำหนู
ค่ะ มีตลอดเนาะพี่
อืม มีตลอดมีตลอด แต่ช่วงนี้ขาด
อ๋อ
ช่วงนี้ขาดใช่ช่วงนี้ขาดช่วงนี้ขาด
น้อยนะ เพราะปกติจะเยอะกว่านี้เนาะ
ก็เคยขอขึ้นราคาลูกค้าขอขึ้นเป็นตัวละร้อย
อ๋อ จากเท่าไหร่ตอนแรกแปดสิบอะไรอย่างงี้เนาะ
แปดสิบบาทหกสิบบาทแปดสิบหกสิบบางทีมันขาดไงขาดตลาดคือเราก็จะให้ให้ลูกค้าที่มาส่ง
อ๋อหกสิบแปดสิบ อ่า
ให้คนมาส่ง
ค่ะ อ่า แต่ตอนนี้ก็หนึ่งร้อยนะ
เขาขอขึ้นใช่ อากาศร้อนแล้วหนูหนูชอบเป็น heat stroke
อากาศร้อนก็มีผลต่อสัตว์เนาะ
มีผลครับเนี่ย ข้างล่างยังเอาน้ำแข็งเลยนะ
อ๋อ
น้ำแข็งรองล่างนะเนี่ยจะเย็นเนี่ยจับดูได้เลยจะเย็น
อ๋อน้ำแข็งอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ให้เขามีความเย็นค่ะ
ให้เขามีความเย็น
เนี่ยเนี่ยอ๋อ
แต่ถ้าเราเลี้ยงสัตว์เยอะคือเราต้องให้ความเย็นกับเขาบางคนก็อยู่ห้องแอร์อยู่ห้องแอร์ได้เลยแฮมสเตอร์
ค่ะ โอ้ชอบอันนี้มากเลยอะ
อ่า
ดูดิ พอเขาอยู่รวมกันแล้วสวยน่ารักมากเลยอันเนี้ย พี่นะพี่นัทถ้าซื้อไปคู่เนี่ย ผู้เมียเนี่ยเขามีลูกได้เลยใช่ไหมเนี่ย
อืมมีมีลูกได้ แต่ว่าเราอย่าเลี้ยงให้อ้วนนะถ้าเลี้ยงอ้วนไม่ติดลูก
อ่าลูกเยอะไหม
เหมือนกับเจ้า dormouse อะ dormouse อ้วนอะ
ดอดอมาอ้วนก็จะลูกยากเหมือนกันใช่ไหม
ลูกเยอะไหม ลูกไม่ลูกไม่มีแต่ถ้าเราถ้าเลี้ยงอ้วนนะลูกจะไม่มีเลี้ยงสวยงามสัตว์ทุกอย่างถ้าเราเลี้ยงอ้วน
ค่ะ
จะไม่มีลูกครับ
แล้วนี้ถ้าเกิดเป็นพ่อแม่กันเนี่ยเขาจะได้ลูกเยอะไหมพี่คู่หนึ่ง
ก็อยู่ที่เชื้อตัวผู้เต็มที่ก็สี่ตัวห้าตัว
อ๋อ ได้ถึงสี่ห้าตัวเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
ค่ะ
แต่เราเลี้ยงเราต้องดูด้วยนะ เวลาเขาออกลูก เราอย่าจับนะ
อ่า
ห้ามจับตัวแม่ตัวลูกเลยห้ามจับจับกินลูกทันทีผิดกลิ่นกินลูกทันที
ทำไม
ถ้าเราเลี้ยงคือเราเปลี่ยนแค่อาหาร อาหารกับน้ำแค่นั้นอย่างเดียว
อ๋อ
จนกว่าลูกเขาจะโต ลูกเขาจะเดินได้ออกมาเดินได้อะไรได้ แต่ถ้าเราไปจับไปอะไรเขากินลูกทันที
อ๋อ
ไม่เลี้ยงลูก
อ๋อ ไม่เลี้ยงลูกกินลูก
ใช่ต้องรู้วิธีการเลี้ยงด้วย
ค่ะ
บางคนเข้าใจผิดว่าพอลูกออกใช่ไหม
อ่า ไปจับไปดู
ไปจับลูกไปเปลี่ยนขี้เลื่อยเปลี่ยนอะไรพอผิดกลิ่นเขาไม่เลี้ยงลูกเลยนะ
อ๋อ
dormouse pied
ค่ะ โอ้ย อันนี้ตัวไม่อ้วนนะพี่
ไม่อ้วนไม่อ้วนครับ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นพวกลูกมันอยู่พวกลูกมีตั้งแต่ไซส์ไซส์เล็ก
อูนอน
ไซส์ธรรมดาเป็น dormouse สีธรรมดา แล้วก็ dormouse หางขาว
ค่ะ
แล้วก็ dormouse pied ราคาอยู่ตามสีด้วยครับ
อ๋อ เนี่ยอันนี้ pied
อันนี้ pied
pied เท่าไหร่พี่
pied เริ่มแต่ตัวเจ็ดร้อยถ้าขาวมากๆก็พันหนึ่งอะไรเงี้ยพันสองพันห้าแล้วแต่ครับ
pied เจ็ด ค่ะ อ่าแล้วต่ำสุดเท่าไหร่
ต่ำสุดต่ำสุดตัวละสามร้อยสีธรรมดาคือ
สามร้อยสีธรรมดา
ไม่มีไม่มีหางขาว
ค่ะอ๋อ
สีธรรมดาคือสีเทาทั้งตัวเลยไม่มีหางขาว
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าชอบด้วยครับ
ค่ะ
แต่จริงๆถ้า pied pied บางทีลูกออกมาก็เป็น normal ก็มีนะ ไม่จำเป็นว่า
อ้าว
พ่อแม่ pied ออกมาลูกก็ pied ไม่ใช่นะ
อ้าว แล้วถ้า normal จะมีสิทธิ์
อ่า
pied ได้ไหมหรือว่าไม่มี
มีมี
เอามีได้เหมือนกันเหรอ
บางทีบอกว่าพ่อแม่เขาไม่ได้เป็น normal แท้
อ๋อ ไม่ได้แท
อ่านั่นแหละ
้
มันก็จะมีสิทธิ์
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย